ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาสาธิตนะครับ วิธีการ อัดขอบยางนะครับ นี่ครับนี่เรียกว่าบาซูก้าครับ ทำยังไงเพราะว่าเนี่ยครับมันอัดลมไม่ขึ้น ยางเนี่ยมันเล็กกว่าแม็กมันกว้าง 10 นิ้วนะครับแต่เนื้อยางมันกว้างหน้ายางกว้างแค่2 3 5 4 5 18ก็คือมันหลวมครับ นะมันหลวมเราก็เลยต้องใช้บาซูก้าระเบิดนะครับ พร้อมไหม เดี๋ยวพร้อมช่างแทนตอนนี้อัดลมใส่ บาซูก้าแล้วครับ อัดไปแค่ เท่าไหร่เอง110 ปอนด์นะครับ อัดได้แค่นั้นนะ เครื่องไม้เครื่องมือก็ตามสภาพนะครับเอาเลยครับนี่ ช่างแทนลุยคนเดียวเลยนะไม่ต้องให้ใครช่วยเลย เปิดลมอัดไปก่อน โอเคครับ พร้อม ขึ้นไม่ขึ้นมาดูกัน โอ้โหขึ้นแน่นอนอย่างนี้ ทีเดียว มาแล้วลั่นแป๊ะ เป้งเป้งไม่รอดโอ้โห ฝีมือระดับช่างแทนนะ โอเคนะครับก็ ละเล็กละน้อยนะครับ สำหรับงานหน้าร้านยางถุงเงินวินเทจยางยนต์นะครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ เงียบๆเหงาๆครับ รถก็ยังวิ่งน้อยเลย นี่ก็เลยมาประกอบแม็กไว้ขายกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับผม มาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ